บ่มีเวียก ฮะ
สวัสดีครับ ปีนี้เป็นไงคือสาวผมก็แท้
เอาเสียกันแล้วคือบ่มีเก้าอี้นั่ง แล้วเราขึ้นมาสมัคร เอาคนเอาเก้าอี้ หัวเท่ากลายเป็นวัตถุโบราณไปแล้ว
มาได้ใส่เลยแต่ว่าขาดดีเลย เอามาเปลี่ยนกันสักกับผมแต่
เปลี่ยนขนมหรือเปลี่ยนหยัง
เออว่าเบิ่งคน คนจังหวัดกัน คันดีเลยเจ้าเนื้อ คันดีเลย
เฮ้ย
เรียน นั้น
ตัดเป็นแบบนี้นะ
สร้างได้
นะครับโดยคุณตู่เฮลิไซนะครับเป็นผู้จัดคิวนะครับ เป็นผู้จัดคิวทั้งหมดนะครับเนี่ย เดินเหนื่อยนะลูกเหนื่อยนะ เหนื่อยไปถึงวันเลยนะครับ ต้องฟังแม่ตู นะครับฟังแม่ตู ทุกคนเลยนะครับงานวันนี้ออกมาเนี่ยสวยขอขอบคุณคณะกรรมการสมาคมตำบลดอกบัวอุบลราชธานีทุกท่านทุกคนเนาะโดยเฉพาะท่านหมอโบราณวันนี้รับผิดชอบให้เราได้รู้เรื่อง เรื่องเป็นงานในเวลานะครับ ขอบคุณ ชุดนะครับ ทำหน้าที่เก็บ ที่บ้าน คุณปู่ให้ไฟนะครับ ไปใส่มาอย่างไรก็ไปแก้ตรงนั้นเลยนะ ขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลย ก็ มีอะไรที่จะขอบคุณมีแต่ขอบคุณของเข้านี่ละแล้วก็ขอบคุณลูกหลานหมอลำขอบคุณเรื่องนี้ อาม มีหลานชายแต่ว่ามันอินดี มันเอา เชิญกินน้ำนะครับแวะ
กลัวจริงกลัวสามที่เมืองแก่ หัวใจเต้นแหลเจ้าอย่ายังใส่ ยามเจ้านั้นแปร ปล่อยพี่ผมคืนแล้วแก่แฟน ไป ยังดี พยัง ใจ ยังดี พยัง ใจ สิห้องห้ามไม่นั่งเจ้ายังเธอ
ปิดครับปิดครับผม นะครับ ผมนะครับผมปิดแล้วครับปิดแล้ว ผมนะครับ จราจรก็อยู่นี่นะหมอลำก็อยู่นี่นะ เอาไป
ตีแทงลงตรงมีค่าเกินหากบ่หักขอให้ส่งหักคืนหากบ่หัก หากบ่หักขอให้ส่งหักคืนอย่ามาตีขาดให้ใจอายเพียง อย่าลืมจอมใจเจ้าผู้ไทย ลำลามสัญญาว่าจะแต่งกระเดือนสามสัญญาว่าจะแต่งกระเดือนสามเจ้าผู้ไทยลำลามเดินเดินเดิน โอ้ยก๋วยจับยวนกันยังเป็นแต่แซ่บ หิวเขาเด้ ย่านแต่ไม่เลี้ยวสิมาตีแถลงลงตมบ่มีค่า เมินหากมาหาของส่งหักคืนหากมาหาของส่งหักคืนอย่ามาตีขาดเมินให้ใจอายเพียงนานหากเจ้าสิตัดสาย อย่าลืมเดือจอมใจเจ้าผู้ไทย ลำลามสัญญาว่าจะแต่งกระเดือนสามสัญญาว่าจะแต่งกระเดือนสามเจ้าผู้ไทยลำลามอย่าลืมเดือ ครับเรียนท่านอาจารย์ศรีจันทร์ วีศรีครับ เมตตาน้อง
ม่วนหลายครับ ผมตั้งใจฟังอย่างคักเลย ตั้งใจคักตั้งใจแน่จนได้หายใจ